DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด เราซื้อรถตั้งแต่ยังไม่ได้ test ยังไม่ได้ลองขับอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วตั้งแต่โชว์รูมเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยสักแห่งหนึ่งยังไม่มีผู้ใช้งานรีวิวแบบจริง ๆ ให้เราได้ดูเลย นั่นก็คือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็นั่นแหละรอชมกันเลย จะบอกว่าเลือกสียากมากเพราะไปเดินดูใกล้ๆแล้วมันก็สวยทุกสีอะเออเขาก็รถ concept car รถรถแบบ เทคโนโลยีของโลกอนาคตอะมาโชว์ แล้ววันนี้เนี่ยโชว์รูมก็เปิดวันแรกนะคะ เราก็มาลอง test คันจริงกัน เราจองไว้อะเป็นคิวต้นๆเลยนะคะล็อตแรกที่จะมาส่งมอบเนี่ยก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราได้ทดลองขับแล้วนะคะ โอเคเหมาะสมค่าตัวเนี่ยเราก็คิดว่าจะเอาแน่นอน ไป ตอนนี้เรามีแบตทั้งหมด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ ในระยะทางเขาบอกว่าวิ่งได้ สามร้อยยี่สิบ กิโลค่ะ ก็คือตอนนี้วิ่งไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เรา test เสร็จนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามนาทีว่าจะเหลือเท่าไหร่ อ่ะนี้ก็ปรับกระจกเนาะ
อ่า
เราจะทดลองเปิดม่านขับกันเลย เออ อันนี้ก็คือจอยสามารถที่จะ
ไปได้เลยค่ะ
ไปได้เลยเนาะ เฮ้อันดับแรกนะ การ
จริงๆมันมี head up display ด้วยถ้าจะดู
พี่ๆก็จะเห็นว่าปกติจอยก็จะอยู่กับรถฟอร์ดเยอะมากๆเลยนะ คือเราแต่งมาหมดแล้วนะคะ ทั้งแบบสไตล์ออฟโรดยกสูง แนวแต่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ย คือแบบคันนึงแต่งทีหลายๆแสนเงี้ยเราทดสอบ feeling กันมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงมาดูกันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ที่เราจะมาเจอตัว DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด อ่ะ คือจอยอยากไปจัดไฟแนนซ์เป็นตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ มาแล้วนะ จัดไฟแนนซ์ผ่านอะไรหมดแล้วด้วยนะคะ แล้วพอตัวนี้เปิดตัวมา เฮ้ย เราสนใจอะเราอยากลองที่จะใช้แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวนั้นเขาเป็นแบบไฮบริด คือไม่มีใครรีวิวการใช้งานจริงให้เราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเราเนี่ยเป็น gen แรกมาเป็นแบบหนูทดลองให้พี่ๆได้ดูกันเลย จอยอะขับรถสันดาปมาเยอะแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าคือจะเห็นจอยอยู่กับฟอร์ดแล้วรถของจอยก็เป็นรถน้ำมันรถสันดาปปกติ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะรอดไหม ถ้าพี่ๆอยากดูรีวิวตัวเต็มของ เอส ศูนย์ เจ็ด นะ เขาก็จะมีช่องพี่นิธิทวนปฐมเนาะสปินนายนะคะ ที่สุดรีวิวอันนี้เขารีวิวกันไว้แบบเต็ม option เต็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวสามารถไปดูแบบที่ช่องพี่ๆเขาก็ได้ อันนี้คือเราต้องเกือกมาแค่นี้เหรอพี่
ใช่
อ้าว
แล้วเดี๋ยวเราไปเกือกม้านู่นอีกไง
แล้วที่จอยมา test รถไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะย้ายมาขายรถไฟฟ้านะจอยยังขายฟอร์ดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังดูแลพี่ๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จอยมา test กับแฟนสองคนนะคะ มาดู feeling กันว่าเป็นไง เราเคยลองขับมาหมดแล้วนะจอยกับแฟนนะคะ แบบ luxury car supercar premium car หรือว่า mass car นะคะ เรารู้ feeling มาท้ายคลิปเนี่ย test เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเรามาดูความเห็นของเราสองคนกันว่าเป็นไงจะรอดไหมชอบไหมหรือว่ายังมีความกังวลอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามไปเลย อืมถ้าเราแบบเปิดไฟเลี้ยว แล้วมันมีรถเนี่ย มันก็จะตึงตึงตึงเลย อันนี้ก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ระบบความปลอดภัยได้อยู่นะ ใน Head Up Display อ่ะ
ได้ดิ
คือมันมีรูปรถที่เป็นแบบสีส้มๆขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีทางไหนใกล้เราด้วยนะ พวงมาลัยคือจอยชอบนะ feeling ในการจับตรงเนี้ยหนังเขาสัมผัสดีมากเลย แล้วก็พวงมาลัยเบาคมนะ เมื่อกี้จอยลองแบบฟึบฟับแล้วนะคะ โอเคเลยตอบสนองดีมาก ช่วงล่างเนี่ยเรารู้สึกถึงความเงียบเนาะเราจะผ่านแบบไอตัวที่มันเป็นคลื่นๆของถนนนะคะ ก็เป็นไงบ้างข้างหลัง โอเคไหม
โอเคนะนั่งดี
นี่จอยไปอ่านคอความเห็นมานะคะ เขาบอกว่าไอ้ที่นั่งด้านหลังอ่ะ มันเป็นแบบชันๆอ่ะ คุณเป็นยังไงรู้สึกยังไง มันชันจริงไหม
ไม่นะสบายสบายเลย
คุณสูงเท่าไหร่ดีกว่า
ร้อยหกสิบแปด
อ่ะร้อยหกสิบแปดรู้สึกว่า
โอเคโอเคชอบเลย
โอเคเลยเนาะ
ข้างหลังนี่คือเหลือมาก
เนี่ยดู headroom ก็จอยว่าคนสูงร้อยแปดสิบเลยก็น่าจะขับสบายอยู่นะ แนะนำให้ทดสอบระบบเบรกให้ชินก่อนที่จะทดสอบความเร็วของรถนะ เพราะว่ารถไฟฟ้าสมัยนี้แรงมาก คือเร่งแบบไม่ต้องรอรอบเลยค่ะ และคิดว่าไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องอัตราเร่งกันมากนักแล้วนะคะ เพราะว่าคนทั่วๆไปเนี่ยปฏิกิริยาการตอบสนองในการควบคุมรถตอนเกิดเหตุฉุกเฉินเวลาอยู่ในรถที่มีอัตราเร่งแบบศูนย์ถึงร้อยไม่เกินสิบวิเนี่ยก็เอากันแทบไม่อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเราแนะนำให้ดูที่อาการของรถค่ะ เวลาเหยียบเบรกและความคุ้นชินกับระยะ ว่าคุณพอใจไหม ถ้าไม่พอใจก็ไปเติมเบรกเพิ่มเลยค่ะ ส่วนตัวแล้วจอยขับที่ความเร็วต่ำเนี่ยศูนย์ถึงร้อยนะคะ ก็เบรก smooth ดี และในความเร็วสูงอาการของรถก็ยังทรงตัวได้ดีเหมือนเดิมค่ะ หัวไม่โยกนะคะ โอเคเลย อย่างตัวเนี้ยที่เขาเคลมไว้นะ ตัวเอ่อ เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยก็คือ หกจุดเจ็ด วินาทีนะคะ ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วเนาะนี่โอ้เหยียบแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วนะ ร้อยยี่สิบ พี่โรนาเรานั่งข้างหน้าเป็นไงบ้างคะ
ข้างหน้ากว้างสะดวกสบายมากแล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ
เออ จอยรู้สึกว่าผิวสัมผัสเบาะดีนะ
ๆนี่นี่เซลล์ไงพอเซลล์เขาก็พูดงี้แหละ
ใช่
เออ <laughs> อวยปะเนี่ย
<laughs>
เอออวยเซลล์เขาก็อวยอย่างเงี้ยแหละเอา
ของเขาดีจริงค่ะ
เออ แล้วสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือ เวลาที่เราใช้งานจริงอะถ้าเราแบบไม่มีม่านอะมันจะร้อนไหมเอาเนี่ยตอนนี้คือเราเปิดม่านใช่ปะเรารู้สึกว่ามันร้อนนะ แต่ว่าคือด้วยความที่แอร์ข้างในรถอะมันเย็นใช่ปะแต่เราก็ยังกลัวว่าเราจะดำอยู่ดีอะตอนกลางวันตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าคือแดดมันอยู่ตรงแบบแทบจะกลางหัวเราเลยอะถ้าเกิดว่าคันนี้ เอส ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้ไม่มีม่านจอยก็คิดว่าจอยจะติดม่านนะ แต่ถ้าเป็นตัว แอล ศูนย์ เจ็ด หรือ บี วาย ดี อย่างเงี้ยเขาไม่มีม่านเนาะอืมจอยว่า
ไม่มีม่านแต่ว่าแสงไม่เข้าความร้อนไม่เข้าเลย
จริงเหรอ
ใช่อันนี้คือแบบว่าไป test กับลูกค้ามาตอนแบบแดดจ้าๆเลย
มันจะดำไหมพี่
ไม่โดน
เออมันจะดำไหม
แสงไม่โดนไม่
เนี่ยตอนนี้แดดโดนหัวหนูเนี่ย
อันเนี้ยไม่อ่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ยที่เขามีม่านเพราะว่าด้วยกระจกเขาทำมาด้วยสีที่มันทึบมานิดหน่อยแต่ในเรื่องของการกรองแสงจะไม่เท่ากับรุ่น แอล ศูนย์ เจ็ด
อื
อ่าความหนาของกระจกอะค่ะจะไม่เท่ากัน
ม อืม
อ่า
ก็พิมพ์ด้วยมั่นด้วยไปเลยจุก
ใช่ฟิล์มด้วยม่านด้วยเผื่อว่าลูกค้าอยากต้องการเปิดในตอนกลางวัน
อ่าแล้วถ้าถามว่าออกไปแล้วเราจะไปทำอะไรนะคะ อย่างแรกเลยจอยไป wrap ฟิล์มใส่รอบคันก่อนเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เราเป็นสายแต่งอยู่แล้วเนาะล้อแม็กก็ต้องมา ตัวครอบแบตของ เอส ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้เขาเป็นเป็นเป็นเหล็กใช่ไหมคะพี่โดนัท
ใช่ค่ะเป็นเหล็กค่ะ
อ๋อ แล้วที่จอยชอบเลยนะ ก็คือตัวนี้เขามีตัวที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เราด้วย แล้วก็บอกด้วยนะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ข้างนอกอ่ะเท่าไหร่ คือตอนนี้อย่างที่รู้ว่าในกรุงเทพ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากๆนะคะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยเราได้นะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ชอบเลย feeling ช่วงล่างเป็นไงกันบ้าง พูดมาเลย พูดมาเลยคุณ
โหโอเคนะชอบ มันไม่ไม่ได้โยนเท่าไหร่นิ่ม เคยนั่งซิลอยู่มันใกล้ๆกันแต่ว่านั้นมันจะดูสปอร์ตหน่อยนี่ก็นิ่มกว่าหน่อย
อืม
ออกซ้ายใช่ป่ะจอยเลยแล้วนะ
ยังไม่ถึงเลย ไหนอะป้ายโชว์รูมอยู่ไหนอะพี่อ้าวจริงเหรอ
ยังไม่มี
<laughs> ดูดิ มาซื้อรถตั้งแต่ป้ายโชว์รูมยังไม่มีอะตอนละตอนที่จองจัดไฟแนนซ์ผ่านโชว์รูมยังสร้างไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ
เนี่ย
ใจปะล่ะ
เป็นเทสลาเลย
<laughs> เราขับไปเมื่อกี้นี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะ เอาแบบเป๊ะเลยนะคะ แบตหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลขึ้นมาเป็น สองร้อยสาม กิโลนะคะ นี่ก็ใช้แบตไปเท่านี้ เดี๋ยวไปคำนวณกันดูอีกที แล้วเมื่อกี้เราขับในโหมดสปอร์ตด้วยนะ นี่ สปอร์ตทั้งทางเลย ที่หลายๆคนอาจเป็นกังวลนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตู้ไฟฟ้าเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะคะ เราทำไงนี่เราก็กดตัวนี้เลยง่ายมากเลยเนี่ย เราก็ดึงปึ๊ก เปิดได้เลย
เนี่ยครับลองมาแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ ชอบเลย เดี๋ยวเรารับรถกันเลย
ถ้าจากแบบราคาแล้วเนี่ยคุ้มคุ้มค่าไหม
จอยให้ เก้า เต็ม สิบ นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ จอยอยากได้ตัว long range นะคะ คือเราอยากได้ระยะทางที่มันเพิ่มขึ้น แต่ว่าเขาไม่ได้เอาเข้ามาไง
แล้วยังกลัวแล้วติดปัญหาอะไรไหม
กลัวในเรื่องของแบตแหละว่าใช้งานแล้วจะเป็นยังไงหมดไวไหม แล้วมันจะเสื่อมไวไหมนะคะ เพราะว่ามีบางค่ายเนี่ยเขาเสื่อมแบบต่ำกว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แบบทำเรื่องของการเคลมกันแล้วเนาะ แต่ว่าตัว DeepAL S ศูนย์ เจ็ด อะคือยังไม่มีใครใช้งานเลยนะคะ เราก็แบบยังไม่รู้อะ เดี๋ยวรอดูกัน กลัวที่สุดก็จะเป็นเรื่องเวลาเกิดการชนเนี่ยเคลมได้ก็ดีเนาะ แต่ว่าบางคันเนี่ยต้องถึงขั้นแบบคืนซากไม่คุ้มทุนเนี่ยก็มีนะ แล้วก็เรื่องของอะไหล่นะคะ ที่เราไม่รู้ว่าจะรอนานขนาดไหน แต่ว่าเขาก็เคลมมาแล้วว่าเขาทำแบบว่าสต็อกไว้ที่นี่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของช่างเนาะ การซ่อมอะไรต่างๆ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดน่ะ ก็คือจอยจะไม่ได้แบบว่าบี้บทเพื่อให้ถึงเร็วๆอยู่แล้วนะคะ จอยก็จะมีการพักเป็นระยะระยะอยู่แล้วค่ะ หรือว่าถ้าจะเดินทางแบบเดินทางไกลไปต่างจังหวัดที่มันจะต้องแบบ มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยจอยก็จะหยิบรถน้ำมันของจอยนะคะ ไปใช้แค่นี้ก็จบเลยนะคะ ไปต่างจังหวัดช่วงหยุดยาวนะคะรถเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเผื่อเวลาที่จะแบบแย่งที่ชาร์จกับพี่ๆนะคะ ถ้าใครเจอกันก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแคมป์กันรับรถเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าแคมป์กันให้ดูเลยเราสายแคมป์อยู่แล้วนี่